โอ้โห ทุกคน มันให้ผลผู้เล่นใหม่ โอ้ ผู้เล่นใหม่ แค่นั้นก็ซื้อได้อะ บอกให้ ใครมันทำ ใครมันทำ ฮะ ทำไม ทำไม หามทำไม สุ่มหมดเลย เฮ้ย รำคาญมึงจริง เฮ้ย โอ้โห สุ่มได้ผลแมงมอส โอ้ สุ่มได้แมงมอสเฉยทุกคน เฮ้ย เฮ้ย สุ่มได้ผลแมงมอส เฮ้ย เฮ้ย ว้าว ว้าว แม่ง ผลแมงมอส ผลแมงมอส เฮ้ย ไม่ได้ตัดต่อด้วยแม่ง แมงมอส ว้าว ไม่ ผลแมงมอส ไปโลกสองแม่งกินเลยนะ จะไปโลกสองแม่งกินเลย ไปโลกสองก่อน กินผลแมงมอสแม่งเลย แม่ง แมงมอสแท้จริง เนี่ย ไม่ตัดต่อด้วยนะ นี่ นี่ ดู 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 แม่งว่าอยู่ผลแหละ นึกว่าผลนก แม่ง สวยงามเลยครับแบบนี้นะ แม่งไปโลกสองกินแม่งเลย แม่งน่ากินมาก ตรงๆ อะ แม่งน่ากินอะ มันจะผลแมงมอสอะดิ ไอ้พวกเนี้ย ไอ้พิกฟุตอะไรเนี่ย มันจะขอผล มันโลกขอผลไอ้พวก แม่งลูกขอผล นี่เอาออกมาโชว์แม่งเลย โชว์อะ จะโชว์อะ จะโชว์อะคน แต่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  ทำอะไรก็ไม่ได้ ฟิน ไม่ให้ แม่ง ได้ได้ไงวะ นี่คือครั้งที่ ของจริงที่ผมสุ่มได้ผลแมงมอส เลย ไม่ มันเป็นครั้งหนึ่งที่ผมสุ่มได้ผลหลักล้าน แล้วแม่งเป็นผลที่เพิ่งเข้ามาไม่นานนี่เองอะ แม่แมงมอสก็ของคิสเนะอะ หวานเจี๊ยบเลยครับแบบเนี้ย มัน แมงมอสแม่ง แล้วแม่งเป็นผลแบบ เป็นผลนี้ไม่ค่อยขายด้วยนะ แมงมอสเนี่ย ทำเขาไหม อยากโดนดี เจอ แค่หมัดโง่ๆ โอ้ ทำตัวเป็นไม่มีของไม่วะ ไม่มีหมอเด้อ อีหมอ